ย่า
ไม่ว่างครับ
เนี่ยจะเคไงเฮ้ยจ้า
เดี๋ยว
เดี๋ยว ของขาดเหรอของขาดเหรอเฮ้ย เฟิร์น
วันนี้พามาทำอะไรในเมืองเนี่ย
วันนี้วันหยุดไม่มีถ่ายละคร
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรด้วยแต่ว่า
เขาเลยพาเรามากินข้าว
มากินข้าวเราเป็นคนในเมืองอยู่แล้วป่ะ
ไม่บ้านนอก
ตอนนี้เราอยู่ที่
ทองหล่อ
ลองทอ
ลองทองหล่อ
มีอะไรกินเขาถึงมาทองหล่อ
เอาตรงๆนะมาทองหล่อนับครั้งได้ แล้วทุกครั้งที่มาก็มา meeting มาประชุมเขาก็จะนัดแค่สตาร์บัคแต่ว่าวันนี้ไม่ได้อยากกินอะไรที่มันหรูหรามากนะอยากกินแบบ street food อะไรอย่างเงี้ย
ตั๊กแตนทอดหรืออะไรอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้ไม่ไหวไม่ไหว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ฮัลโหล จัง ว่าไงนะ ของขาดเหรอของขาดเหรอ ของ
บอลบอล
เฮ้ยเฟิร์นมึงไปไหนอะ อะไร
ก็บอกของขาดหน้าสอนอก็บอกของขาดหน้าสอนอ
โอ้เวนไม่ใช่มันไม่ใช่
มันกลัวอะไรวะ
มันกลัวอะไรอ่ะ
พ่อเป็นตำรวจ
พ่อเป็นตำรวจอยู่แล้ว
ก็เฮียบอกของขาดไง
อ๋อไม่ไอของไอที่เป็นรางเลื่อนไง
ของในบ้านน่ะเหรอ
ของในบ้านอ่ะขาดไม่มี
อ้าว
ต้องไปก่อนอ่ะหรือว่านะหรือว่าก็ค่อยไปดูที่นู่นป่ะล่ะว่าไปกินที่นู่นแทนอยากกลับมามั้ยล่ะ
อยากกินราเมงด้วยอ่ะ
อยากกินราเมงถ้างั้นเราแวะไปแป๊บนึงก่อนนะป่ะไปซื้ออะไรก่อน
อดกินอ่ะไปไหนเนี่ยไปที่ไหนอ่ะ
โอ้
ไปทะเลเหรอ ไปดูที่ไหน
มันต้องเป็นแฮฟเฟเล่อยู่แล้วว่าตั้งแต่เริ่มมามันก็ใช้ยี่ห้อนั้นอ่ะ
จากนี้ไปสุขุมวิท64ไกลไหมอ่ะเราไปดูเสร็จแล้วเราก็ไปเลือกของเสร็จแล้วเรากลับมากินใหม่
หมายถึงว่าอยากกลับมากินที่นี่ใช่ไหม
งั้นเราไปดูเลือกของกันก่อนค่ะเพราะว่าอันนี้จะเป็นแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมา
จำเป็นแป๊บเดียวแค่เข้าไปปุ๊บซื้อปั๊บปุ๊บปุ๊บซื้อรางเลื่อนปุ๊บปุ๊บกลับ
แป๊บเดียว เดี๋ยว ไป
โอเค Hefele Hefele
Have
Hefele Hefele yes
เอาของเอาแบรนด์นี้ใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
ไม่แล้วเมื่อกี้ช่างเขาบอกว่าอะไร
ของหมดของหมดของขาดเหรอ เฮ้ยเฟิร์นมึงไปไหนอะ
เขาให้เอามาอะไร
ให้มันเลือกว่าเก๊ะอะเก๊ะต้องการเป็นแบบไหนเพราะว่าไอ้เก๊ะที่บ้านของเราเนี่ยมันเป็นเก๊ะมันกว้างมันใหญ่ เพราะฉะนั้นต้องทำไงมันก็ต้องดึงออกมามันก็ ล้วงเข้าไปมันล้วงไม่ถึงไงเพราะฉะนั้น เดี๋ยวนี้เนี่ยมันก็เก๊ะที่เราอยากได้ก็คือเป็นเก๊ะที่เราเลื่อนออกมาเดี๋ยว ก่อน
Wait a minute.
เก๊ะอย่างเดียวนะเก๊ะอย่างเดียวนะ วันนี้ที่เรามาดูเนี่ยบอกก่อนบอก สัญญาก่อน
ไม่
สัญญาเร็วเก๊ะอย่างเดียว
เผื่อมันมีของอย่างอื่นไงที่นี่มันมีหลายอย่าง
ก็ มันจะไม่มีของอย่างอื่น
นุ่นให้หลุยเลือกเลยอ่ะเพราะนุ่นเลือกนุ่นไม่เลือกอะไรนะแผ่นบานอะไรนะบานพับเหรอ
เป็นพยานกันนะครับ พูดแล้วนะ
โซนรองรับลูกค้ากับพนักงานครับผม
โอ้โห
คุณลูกค้าสามารถสั่งอาหารทานได้นะครับ
โอ้
ส่วนฝั่งด้านนี้เราจะจำลองเป็นพื้นที่เล็กๆว่าพื้นที่ห้องครัวคอนโดโรงแรมคุณลูกค้าสามารถใส่อะไรได้บ้างถ้าพื้นที่เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ยังโอ้ที่นี่ใหญ่มากอะ อ่า
จะเป็นห้องตัวอย่างอ่ะง่ายๆ
อ้าวคือแล้วเขาไม่ได้มีแค่ตัวบานพับหรือตัวเลื่อนอย่างนี้เหรอคะ
ทุกอย่าง
เกือบทุกอย่างครับอุปกรณ์
เขามีทุกอย่าง
ใช่ครับอุปกรณ์ครบจบทุก
อ้าว
ไงไม่รู้
เรื่องงานอาคารครับผม
เรื่องธนาคารเหรอ
ไม่ใช่ธนาคารธนาคารแต่เราต้องไปเบิกตังค์เพื่อไปจ่ายเขาเรื่องอาคาร
อาคาร อ่า
สโลแกนเลยนะคะพี่
โซ
Building Solution นะครับอุปกรณ์ครบจบทุกเรื่องงานอาคารครับ
เออมาที่นี่
ปัจจัยหลักๆแล้วเนี่ยผมอยากที่จะมาดูรางเลื่อนสำหรับเก๊ะเวลาเก๊ะลึกๆที่เราจะเอื้อมไม่ค่อยถึงอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้เดี๋ยวเราผมจะพาเข้าสู่โซนครัวก่อนเลยครับอันดับ
อ่ะ
นั่นแน่
แรก
ฮะฮะ
แน่
โซนแรกที่เราจะเข้าจะเป็นโซน kitchen ครับอันนี้จะเป็นโซนจำลองที่จะโซนส่วนมากจะเป็นอุปกรณ์
นุ่น
เฮ้ย
ไอ้ยะ
ใส่ทันไหม
เป็นยังไง
อันนี้เท่าไหร่คะอันนี้เท่าไหร่คะ
ฮะเดี๋ยวก่อน
ฮะ
ตัวนี้คุณลูกค้าจะหมดปัญหาเรื่องมุมอับที่เก็บของลำบากหรือว่าหยิบของลำบากครับจะอยู่ตรงมุมด้านใน
บ่อยเลยล่ะ
ไอ้พวกอุปกรณ์เดี๋ยวนี้เขาก็จะมีพวกรางเลื่อนที่เราจะมาดูในวันนี้เนี่ยก็คือเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องมุมอับด้วยที่เราหยิบไม่ได้เอื้อมไม่ถึง
ไม่ชอบแบบระบบไฟฟ้าเราก็มีเป็นแบบระบบเมนวลนะครับ
นี่
เอออันเนี้ย
ไงมุมอับนี่ไง
อันนี้ควรมี
you see กันเนี่ยแหละที่เรามาดูเนี่ยแหละ
อ๋ออันนี้เหรอ
กันเนี่ยแหละกับพวกรางเลื่อนทั้งหลายหรือว่ารางเก็บเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเอื้อมเข้าไปเก็บข้างในแล้วเราก็ไม่อยากที่จะไปเสียเนื้อที่ตรงนั้นว่าตีปิดหรืออะไรอย่างนี้มันก็เสียดายที่เพราะฉะนั้นเขาก็เลย
เยอะ
ไอ้ soft close ด้วย
ยื่นเข้าไปด้านในได้เลยครับมันจะมีตัวเซ็นเซอร์ ในกรณีที่ไม่ว่างครับ
ย่า อันนี้เป็นซิงค์เวลามือเราทำนู่นทำนี่ก็สกปรกเราจะไม่ต้องจับ
ถูกต้องครับแล้วเราต้องการ
ดี
เอ้ยยับ
เฮ้ย นางเลื่อนนางเลื่อนนางเลื่อน
ฮะ
นางเลื่อน อันนี้เรียกว่ารางเลื่อนปะ
รางเลื่อนเก๊ะอย่างเดียวนะเก๊ะอย่างเดียวนะ นี่ไงรางเลื่อน หรือว่ามันใช้เป็น
เป็นตัวระบบไฟฟ้าครับ
ก็คือเราต่อตรงไปเลย
ใช่ครับในกรณีที่ตัวระบบไฟฟ้าถ้าเกิดสมมติไฟดับ
ใช่ไหม ครับ
เราสามารถใช้เป็นระบบเมนวลดึงออกมาได้ครับ
อ้าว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 
หยิบ ไม่ต้องใช้บันไดนะครับต่อไปนี้
แต่อันนี้ก็ยังถือว่าเป็นรางเลื่อนอยู่นะ
ไหนขอลองหน่อย
แรงๆหน่อย
ไปเอาของให้หน่อย
แน่จะเคไงแน่แน่นิสัย รู้ทันน่ะ
เราจะมีทั้งบานยกบานเปิดและเป็นบานเฟียมครับวันนี้กดค้างไว้ได้ จะเป็นตู้เก็บ
นุ่น อันนี้ก็ใช้รางเลื่อนเหมือนกัน
รางเลื่อน
รางเลื่อน
นี่มัน3 อันแล้วนะที่รางเลื่อน
รางเลื่อนบางม้วน
เปิดยังไงอะครับ
มาถึงตอนนี้ไม่รู้นะว่าไปใส่อะไรแต่อยากได้ ให้เลือกนะหวีเลือกอันนี้ดีกว่าเพราะเราสามารถที่จะเลือกชั้นได้อันนี้ก็คือว่าดึงออกมาทุกครั้งเนี่ยชั้นแรกจะออกมาด้วย
สามารถทำได้ถึง 4-5 ชั้น
แล้วแต่
ขอแค่ขนาดความกว้างตู้ความสูงตู้
บอกมาแล้วเท่าที่ผมเข้ามานี่ทำไมอิเล็กทรอนิกส์มันเฮ้ยจ้า
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เอาไม่อยู่เอาไม่อยู่
Pull out shoe rack
หัวใช่ shoe rack เขาเรียก shoe rack เป็นชั้นเก็บรองเท้าครับ ซึ่งสามารถเก็บรองเท้าได้ถึง2ด้านครับโดยการ
ไอ้ย
แล้วเป็นระบบ passcode
นั่น
เฟิร์นเฟิร์น
เฟิร์น เฮ้
ไปทำงานเฟิร์นเมื่อกี้ก็วิ่งหนีตำรวจทีนึงแล้วนะ
ยไม่พอใจเหรอเฟิร์น อันนี้คือเป็นการประหยัดที่
ถูกต้องครับ
ถูกต้องไหมครับเพราะรองเท้าเราเนี่ยตรงส้นเนี่ยมันก็จะหนากว่าเพราะฉะนั้นมันก็คือถ้าเราเก็บแบบชั้นอย่างนี้อย่างเดียวเนี่ยมันก็จะเปลืองเนื้อที่แต่ถ้าเรากลับหัวเนี่ยหัวทิ่มตรงนี้เสร็จปุ๊บมันก็เป็นการซิกแซกไง
ใช่ เก็บได้เพิ่ม สามารถเก็บรองเท้าได้ถึง36คู่
อันเดียวเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ
36มันเป็นรางเลื่อน
ใช่อันนี้เห็นด้วยอันนี้รางเลื่อนอันนี้รางเลื่อนรางเลื่อนด้วยแหละตอนเนี้ย
ถูก ไม่ก็จริงอันนี้ก็
ตัวนี้เป็นรางเลื่อนครับใช่รางเลื่อน
รางเลื่อนป่ะครับ
พี่อัน
โอ
ครับเป็น
นั้นถือว่า
เคครับ
รางเลื่อน
รางเลื่อนป่ะ
อันนี้ fold out bed ใช่ไหม
ก็ตัวนี้นะครับแล้วก็ปล่อยได้เลย ตัวนี้เราจะจำลองเป็นว่าพื้นที่เท่านี้แล้วเราต้องการที่นอนและต้องการสเปซเพิ่ม
คอนโด
ใช
คอน่โด
ครับ
เฮ้ยดีด้วยเขาแถมที่มัดตัวด้วยไม่ให้แบบคือไม่ให้ดิ้นไง จะ
ล็อกเลย
ไม่มีขาลอยไม่มีอะไรขาตั้งไม่มี
ใช่ครับตัวรองรับน้ำหนักจะเป็นตัวแผ่นเพจด้านหลังครับ
ตั้งแต่เราเดินเข้ามานี่ก็คือรางเลื่อนหมดเลยถูกไหมคะ
ใช่ครับต่อมาเราจะ
อ๋อไม่ได้มีอะไรส่วนอื่นที่ไม่เกี่ยวกับรางเลื่อนเลย
ใช่แล้วเพราะว่าอุปกรณ์ของเราส่วนมากอุปกรณ์
เนี่ย
รางเลื่อน
ประกอบด้วยรางเลื่อนรางม้วนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ตัวอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เราจะโชว์อยู่อีกอาคารหนึ่งเพราะว่าเราจะแบ่งทั้งหมดเป็น3ฟลอร์เดี๋ยวต่อไปเราจะเข้าฟลอร์ประตูอุปกรณ์บานเลื่อนนะครับ
ครับ โอเคความจริงแล้วมันทุกอย่างเลยนะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ เฮเฟเล่เราอ่ะจริงๆอ่ะขายอุปกรณ์ค่อนข้างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ทางเข้ามาเราก็จะมีจำหน่ายเหมือนกันเป็นอุปกรณ์ประตูบานเลื่อนอิเล็กทรอนิกส์แล้วด้านในก็เป็นพวกอุปกรณ์บานเลื่อนบานเฟียม
ครับ บาน
หรือแม้แต่บานอลูมิเนียมเราก็มีจำหน่าย
สำหรับห้องครัวสูงอายุทุกอย่างอุปกรณ์
ห้องครัวสูงอายุ
ห้องครัวทั้ง ห้องสำหรับผู้สูงอายุเวลามันมีแบบ safety นู่นนี่นั่นอิเล็กทรอนิกส์ห้องน้ำประตูอิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างอิเล็กทรอนิกส์อะ บานเลื่อน ใครจะไปรู้ว่าคำว่าบานเลื่อนมันคล้องจองกับอะไรได้หลายๆอย่าง
ใช่
โซนนี้จะเป็นโซนที่เกี่ยวกับอุปกรณ์ล็อกอิเล็กทรอนิกส์เกือบทั้งหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นเปิดด้วยสแกนลายนิ้วมือ หรือจะเป็นกดรหัสคีย์การ์ดครับ
เป็นคีย์การ์ดก็ได้ลายนิ้วมือก็ได้
แล้ว ตอนนี้เป็นระบบใหม่ที่เรานำเข้ามาคือสามารถเปิดด้วยมือถือหรือผ่านแอปพลิเคชัน h e f e l e Smart Lock ได้ ช่วงโควิด ถ้าเราไม่ต้องการแตะเราจะมีตัว wristband เปิดได้ โดยที่ไม่ต้องกดหรือว่าไม่ต้องกดรหัสหรือแตะเลย
เหมาะสำหรับอะไรครับอันนี้
สำหรับทั้งภายนอกและภายในครับ
กันน้ำกันทุกอย่าง
กันน้ำกันเสียงได้ใช้งานง่ายครับ สีเฟรมสีกระจกเลือกได้และเป็นสั่งตัดพร้อมติดตั้ง
ไอ้ยา โอ้ยสีแบบเจ๋งมากอ่ะ
ขึ้นมาก็กรี๊ดแล้วนะ
น้ำไงอยู่แล้วไอ้บีบที่ล้างจานแล้วก็วางไว้นี่ไง
เฮ้ยละเอียดอ่อน
เนี่ยชอบอะไรที่มันเป็นอะไรที่มันเล็กๆน้อยๆแล้วเกี่ยวนิดเดียวมันก็คือดึงได้แล้วนี่ก็เกี่ยวนี่ก็เกี่ยว
โซนทำงานเผื่อคุณหลุยส์อยากจะ
อ๋อใช
มีครับ
ใช้ที่ทำงานไม่ว่าจะเป็น
่
อุปกรณ์บานเปิดนะครับ หรือจะเป็นโต๊ะที่สามารถปรับระดับขึ้นลงได้
เอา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 ยังไม่มีโต๊ะทำงานเอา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 
โต๊ะทำงานไม่มี
เอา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 นอกจากจะเป็นโต๊ะทำงานแล้วยังเป็นโต๊ะตกแต่งด้วย
มันกินอะไรไปเมื่อกี้มันกินอะไรไปอะ
เบอร์แผ่น
feel ประมาณนี้เหมือนกันคือยืนทำงาน
ใช่ครับ
เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบนั่งทำงานนานๆผมก็จะชอบยืนแล้วมัน
ไม่ปวดหลังดีใช่ไหมครับเพราะนั่งนานๆบางทีมันจะทำให้เราปวดหลังตัวนี้แหละครับตอบโจทย์และช่วยงานเราได้ช่วยเราได้
ใช่
เฮ้ยพี่อันนี้ดี
ไออันนี้มันเลื่อนมันมีรางเลื่อนมันก็เลื่อนเนี่ยใช่
แค่เลื่อนนิดเดียวครับ ตัวอุปกรณ์ไฟฟ้าจะทำงานบานจะเปิด
ก็คือเหมือนกับสะกิดเขานิดนึง
ถูกต้องครับ
ตายแล้ว อันนี้งานเข้าแล้วนุ่นอยู่ไหนไปถึงแล้วชิปไปถึงแล้วด้วย แล้วมันรางเลื่อนด้วยไง คอนเซปต์กูอีก ผิดตัวเองทั้งนั้นรางเลื่อนรางเลื่อนแล้วเรานึกไม่ถึงไงว่า เฮฟเฟ่เขาจะมีรางเลื่อนเยอะขนาดนี้ลืมไปว่าเราเลือกที่นี่เนี่ยก็เพราะว่าเรื่องรางเลื่อนของเขาอ่ะมันหลายๆสไตล์ไม่ว่าจะเป็นรางเลื่อนในการดึงในการหมุนทุกอย่างอ่ะมันก็ดีที่สุดแล้วอ่ะ ยอมรับเลยว่าเราโง่เองมาสถานที่รางเลื่อนที่เขาเก่งเรื่องรางเลื่อนจริงๆแล้วก็เทคโนโลยีเนี่ยมันโทษใครไม่ได้นอกจากตัวเองแล้วฮะอันเนี้ย เนี่ยดูดู soft close ดูเวลาเขาปิดนะกระแทกยังไง ก็
ซอฟ
เนี่ยเห็นไหม มันจะมีแบบหลายสไตล์หลายสีหลายแบบไอ้พวกนี้มันสำคัญมากเพราะว่าเราจะเปิดปิดอยู่ตลอดเวลาของพวกนี้มันต้องทนเพราะว่าการใช้งานเนี่ยมันใช้ทุกวันวันนึงไม่รู้จะใช้กี่รอบเพราะฉะนั้นมันต้องทนจริงๆและดีจริงๆ
ว่าเขามีเป็นแบบ Smart Solution เล่นเล่นมือถืออยู่ใช่ป่ะ แล้วอยากให้ฉีดอ่ะ ฉีดก้นอ่ะ ก็คือกดจากในมือถือแล้วบอกให้ฉีดก้นได้
เออขอกด
ซิงค์เข้ากับมือถือได้นะครับ ได้ทั้ง iOS และ Android นะครับ นี่ครับผมกดไปฝาก็เปิดครับ สามารถควบคุมระบบเป่าลม นี่ครับระบบเป่าลมนะครับ
เผื่อเวลาไดเสียไง เผื่อเวลาไดเสียไง
ได้เสีย
เป่าผมไง
แล้วก็เอาหัวมุดลงไป
ก้มหัวลงไปเฮ้ย ดีดี อันนี้มันเป็นกระจกแต่งหน้าด้วยนะ เฮ้ย อันนี้ดี เปิดเพลงได้ด้วย
สามารถเติมต่อมือถือฟังเพลงได้ครับ ตัวไฟกระจกสามารถเปลี่ยนได้2สี จะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง
อันนี้
อันนั้นจะเป็นไฟขอบด้านข้างเวลาเราเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนไม่ต้องเปิดไฟใหญ่
ต่อบลูทูธแล้วก็คือแบบมีเพลงมาได้ด้วย
ตอบดู มันมีรางไหมมันมีรางไหม
มันไม่เกี่ยวกับราง
ไม่เกี่ยวรางแล้วนะ
รางว่าจะเสียตังค์ของมี
รางว่าจะเสียตังค์
ใช่ ดีมาก
ครับ ครับถ้าคุณนุ่นอยากแต่งงานอยากแต่งงานแต่งหน้าผู้ผิดแต่งหน้าก็คือแนะนำสีนี้เป็นหลักนะครับ
แต่งหน้า ใช่
จะเห็นทุกจุดเลยครับบนหน้า
ใช่ การ
คือลำโพง
เสียงดีด้วย
เนี่ย
เออ
แต่งงานแบบแต่งงานแบบ ไม่ใช่แต่งงานแต่งหน้า
แต่งงานอีกแล้วเหมือนว่า อะไรแต่งงานแต่งกันไปแล้วจบไปแล้วจบไปแล้ว
มาอยู่มานี่
เฮ้ยถ่ายนี่บ้านเชียงใหม่ไง
ทัชสกรีนครับมีหน้าจอให้ครับผม
ดู YouTube ได้ด้วยจ้ะ
ดูได้ด้วยครับ
นี่ไงที่อยู่ตามหาไง
ใช่ทั้งแม่ป่วย และก็ทั้งลูกป่วยป่วยทั้งคู่ดีมาก
ได้
ตา
กด subscribe ยังกด subscribe ยัง กด subscribe เลย
เอายอดอย่างเงี้ยเหรอ
เรียบร้อย เนี่ยหลังจากที่มาที่นี่แล้วกลับไปจะเป็นแบบว่าอลังการเลยนะบ้านนะ
ใช่ใช่กลับไปอีกแล้วต้องแบบไม่เหมือนเดิม
ไม่ ตอนนี้โอเคแล้ว
สรุปแล้ววันนี้นะคะ มันไม่ได้ได้แค่บานเลื่อนหรอก มันก็จะได้กระจกไปด้วย
บานเลย
ใช่
ได้บานและงบประมาณบานด้วย
แต่วันนี้เราสองคนเซอร์ไพรส์มากนะคะที่แบบคือเราไม่เคยมาที่นี่มาก่อน
ใช่ ตอนนี้อยู่ที่สาขาใหญ่เลย
สาขาใหญ่อยู่ตรงสุขุมวิท64 เข้าซอยมาก็จะเจอ
นิดเดียว
เบลเลอร์เลยค่ะอย่างที่บอกเราตื่นเต้นมากเพราะมาถึงอ่ะก็มีอาหารขายด้วยเป็นแบบโซนอาหารมีทั้งอาหารไทยอาหารเยอรมันอาหารฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยชั่นเยอะแยะค่ะ แล้วก็บอกเลยว่าใครที่สร้างบ้านอยู่ หรือคอนโด
คอนโดก็ได้หรือว่า
หรือออฟฟิศ
office building ก็ได้
ที่เนี่ยมาเราจบทุกอย่างจริงรับประกันซ่อมที่ไหนคือมัน
มาตรฐาน
มาตรฐานเราไม่ต้องแบบกลัวว่าเราซื้อมาเสร็จเอาเราจะไปซ่อมส่งซ่อมที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
เผื่อเวลาเยอะๆเลยนะครับ เพราะว่าสถานที่เขาใหญ่จริงครับ
เพลิน
แล้วก็มีของให้เลือกเยอะจริง ของที่เขาผลิตเองของแคฟเฟ่เองด้วย แล้วก็ของแบรนด์อื่นๆ ที่เป็นผู้นำจำหน่ายให้ด้วย เยอะมาก เยอะจริง ๆ เพราะฉะนั้นเผื่อเวลาถ้าเราจะมานะ จะได้ดูทุกซอกทุกมุม
ใช่ ใครสร้างบ้านใครแต่งบ้านอยู่ว่าทั้งครัวทั้งอะไรมีครบครัวสุขภัณฑ์คือครบจริงๆในการสร้างบ้านคือจบที่นี่ที่เดียวเลยจริงๆค่ะ
หมด ครบทุกอย่าง
ส่วนนุ่นเนี่ย ประเด็นของวันเนี้ยคือนุ่นอะต้องมากินข้าว แต่ตั้งแต่มาเช้าอะไม่ว่าจะเป็นของขาดเอยอะไรเอยเนี่ยยังไม่ได้กินข้าวเลยตอนเนี้ย
เดี๋ยวเราก็อุ่นใหม่ดิเขาที่นี่เขามีไมโครเวฟ
ไปกินข้าวกันดีกว่า
ยังไง สุดท้ายก็ได้กิน
อยากกินอันเนี้ย
นุ่นอยากกินอะไรเราก็ต้องได้กินเนาะไปกลับไปกลับวันนี้ นุ่นเลี้ยงด้วยนะไม่รู้
นุ่นจ่ายเหรอ
นุ่นจ่ายดิเฮ้ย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 
ทำไมถึงต้องมากินร้านนี้
ไม่รู้นางเคยพามากินครั้งหนึ่งแล้ว ติดใจชอบ